สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนพบพอกันนี่แหละกับสองน้องเดือน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงลูก
สบายดีป่าลุง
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 สบายดีป่าลุงเด้อ น้องดาก็สบายดีป่าลุงเป็นเลยพี่น้องเลย
บ๊ายบายดู
ส่งจุบ
ส่งจุ๊บ
ส่งจุบ
ส่งจุ๊บอ่ะมันจุบ จุบปากพอ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
ไปไปไป
<laughs> ไปไป <coughs> ตอนนี้ก็ค่ำค่ำแหน่จักหน่อยประมาณสามสี่โมง ว่าตก สามสี่โมงเลย
อุ้ยน้ำ
ข้าวกะสิ อิหยังให้น้ำยัง
ไปหาแนวกินแรงพี่น้อง
<coughs> น้องเดือนน่ะอยู่บ้านน้ำเท้าแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอัน เอฟ ซี เพิ่นสิเขามาถามหาเนาะ เอฟ ซี น้องเดือนสิตามหาเด้เฮ้ยยอดมาเลย
ไหน
นี่ทางนี้
ปาดจุบ
ยอดทางนี้งามมาลิ นี่นี่นี่ พอดีเลยนี่ตัวยอดอ่อนๆบอมสม
เอาบ่ดอกมันเลย อาหารแรกของเขาก็คือยอดขี้เหล็กพี่น้องมื้อนี้
ผักขี้เหล็ก
บ่ว่าอยู่อยู่ไทยอยู่ลาวก็กินคือกันเนาะพี่น้อง
แมน
แต่ว่าอยู่ไทยนี่ถ้าเขาไปทำงานเนี่ยเขาเจ้าแกงดอกมันให้กินเนาะ
แมน นี่
แต่บ้านเฮานี่นิยมกินแต่ยอด
ยอดงามจังเลย
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออ งามอะไรพี่น้องเอ้ย ขออีร้อยเยอะทั้งเทิงมันเด้อ
อ่าที่ทำจะเป็นยอดหมกแท้ เบิ่งพี่น้อง ป๊าดยอดพี่น้อง ทำมางามแท้ นี่
ให้สิถ่ายเอา
นี่พี่น้อง
อืม
อืมแต่หนอดใหญ่ๆเนาะนี่เนาะ บ่อนเหงามันเด้อ
เอาเมื่อแล้วเฮาก็อันนั้นเอาแต่ตัวอ่อนมันแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็ต้ม ต้มอย่าคาร่นหมอเด้อ บอกว่าน้องเดือน เพราะว่าเฮาก็ เก็บแล้วมันเถอะก็ไปเวียกต่อเนาะไปธุระ ก็พอน้องเดือน คู่มื้อนี่นะแม่น้องเดือนน่ะพี่น้องเอ้ยแทบจะบ่ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนเลย ตื่นมาก็ไป ไปหาไปนี่ถ่ายคลิป พอน้องเดือนก็เอาลูกหนึ่งเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่า โอ้ยเฮ้ยไปอุ้มลูกมานำเฮ้ยอย่ามันละอย่าลูกลอยอันยางลงหวยหั้นนะ อุ้มลูกมานำสิเก็บถ่าดอก สกตา
ย่างไว้ป่ะพี่ลูกไป ไปพี่เด้อไป
พากันมาหาเก็บผักขี้เหล็ก พ่อแม่เพิ่นอยากแกงขี้เหล็ก แกงใส่กระดูกหมูเพิ่นว่า เฮาก็บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วโอ้ยงามอะไรยอดขี้เหล็กนี่ นี่
บ่อนเขามาหาได้เลยเนาะ
อือ โอ้ยทางนี้งามงามเฮ้ย ทางใต้พี่ เฮ้ยไปอุ้มมาลูกมาลูกไปเลย
ได้ได้ได้มาพี่เด้อ
มาลูกมาไปจากเมืองบ้านนะคะ มาเก็บตั้งไปให้งามงามผู้มีแต่อย่างงามงาม เก็บเมื่อใครพอน้องเดือนต้ม ถาทอแม่ทอแม่แกงให้เพิ่นกิน
ใช้เอาหน่อยได้เลยเอาหน่อยได้ได้บ่นะ
ยื้ออันได้ไหมทะลุมนะแม่เนาะ เก็บอันยอดอ่อนๆมันเด้อ เด็กๆพี่ชายน้องไข่ดาวเสื้อสีแดงนะ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดยังยาว เบ็ดกบหรือเบ็ดปลา เบ็ดกบ ช้างแนมก็แบบบ่เห็นต่อเนาะห้างต่อนะ งาเด้ท่านนี่ก็ยอดงามงามพี่
ผ่านไปได้ อยู่สูง
ยอดงามเน่นนะไปยื้อเอาที่ทางนั้น
บ่พอต้มแล้วก็ทำ
น้องมาด้า โอ้ยสบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง มาได้เต้นงามๆให้ป่าลุงเบิ่งลูกย่อนย่อน ย่อน ย่อนโอ้ยเฮ้ย สบายดีป่าลุงเป็นแต่สบายดี เพิ่นกินอันอันน่ะถาสะหัว
เป็นหัวแล้วนะแล้วสิหายนะ
ไม่หัวบ่ได้ดีเลยเฮ้ย
ใส่วิชาตัวเบา
อืมเบาลงไปวิซ่าเพิ่นน่ะ
เบาแต่วิชา
อืมคนเบาๆ โอ้เสียวเสียวเสียวอย่าเด้อเฮ้ย น้องมาเด้อ น้องมาเด้อไม่ได้ใส่เกิบเดี๋ยวก็เหยียบน้ำลูก จ้า จ้าจ้าจ้า
โอ้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ดึงอ่อนโนบลงหรอบ่
เดี๋ยวกินมันแหละ มันจะคือ
อย่าแข็งเนาะ
มันคือแดงเลย มันเป็นเล็กขาวเลย
ขาวแหละ
แก่เลย
แกก็บอกเอาอ่อนอ่อนอุ้ยทางบูดมันราคาน้ำ
ใช้ทางอ่อน
เทิงมันพี่เด้ <coughs> ผูเหาะตะผูมันหักค่าน้ำ ลูก อืมเฮ้ยสีขาว
นั่นแหละอาหารบ้านบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
สีขาวเป็นน้ำพอเลย อืมส่งกระโซตูด
อาหารบ้านเฮา
แกงขี้เหล็กเอ้าเอ้าค่ะบัดนี้เอ้า
นั่นนั่น โอ้ยมันสิฆ่าคุณ แต่เบิ่งดู
อยากรอดเขาน้ำพอ
ผมสามารถลูกเจ้าเดี๋ยวมันธรรมดาบ่
ไปน้ำพอบ่ลูก แล้วเขาไปน้ำพอบ่ เอ้าเอ้าเอ้า ย่างไปอันเกิดบ่ได้ใส่นะเอ้าเอ้า น้ำลูกน้ำน้ำมามา สิไปใส่ลูก มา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 น้ำน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะ
ไปเลยนะฮะ
อ่ะพอแล้วเนาะ
อืมพอเอาลูกมา
ไป ไปหยังลูก หือ แล้วสิไปเอาหยัง โอ้ยอ่ะ
<laughs>
ออกคือเก่าบ่ อ่ะ
ว้าย
ใส่วิชาตัวเบาออกคือเก่าพี่เนาะ
อืม พ่อบอย
กี่นาทีแล้ว
ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เต็มกระตาน้อย เผื่อเมื่อสอมก็ได้อีดอกปั่นหนึ่ง
ป้าเบิ่งไปเบิ่งพี่น้องใช้ใช้เรียกเรียกใช้เบ็ดผู้
เด็กๆกำลังใส่เบ็ด
โอ้ยใส่แข่งกันบ่
อ้าโธ่
มาม
เบ็ดภายในอันนี้
คือใส่เลี่ยนกันคักแท้สะ
เออ
เรียกว่าใส่แข่งกันไผสิถือมือแรกก็มาเบิ่ง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่าลุงสบายดีป้าลุง
มาเด็กๆกะมีแต่ผู้จักความ หอยบ่าวอันนาคือรีว่าบ่าวไก่ต๊อก
สบายดี นะ
<laughs> เสียงเสียงไห้เสียงไห้พอดีแหละเห็นไห้เอฟซีอ่ะเย็นย่าง <laughs> พอตอนที่มาถ่ายคลิปเพิ่นหายเพื่อนเพิ่น <laughs> เสียงอ้อยเสียงอินอยู่มือแรกกัน เอฟซีได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะสันคนลุกเลย <laughs> บ่าวไก่ต๊อกหน่อยนี่พี่ชายของน้องไข่ดาวมาใส่เบ็ด
ปะ
<coughs> ก็ใส่ไก่ก็ได้ใส่เบ็ดกะ
ง่ายใส่แข่งกันเหรอเนาะ
นี่มาหารูปจ้ะนี่นี่
ใส่ใช้มันสิกินตัวใด
มองหน้ามาเจาะนี่รูปนี่นี่นี่
เออนี่นี่มาใส่วางนี่
รูปนั่นนี่ใส่นี่ นี่นี่
นี่ใส่วางนี่ยาวใส่รถนี่
รูปนะวางป่าเขารูปแล้วก็ใส่
ใส่รถวางนี่ถือรถ
บ่อน้ำมาเจาะนี่ เด็กๆหาใส่เบ็ด เป็นแถวเลย หาคน ป้าดใหญ่มากนี่มีแต่ผู้หล่อๆได้นี่
ใส่บ้านใส่บ้าน
บ่าวยาวสิกินหมูเด้อความหล่อนี่ <laughs> หล่อสุดๆในทีม
แมงวันหลาย
ขี่แมงวันหลาย อ้าแห่งมีเสน่ห์เพิ่นว่า
บ่ได้เขาไม่ได้พูด
ตี
ก็แต่เรื่อง
<laughs> เขาไม่ได้พูดจะแต่งเรื่องเพิ่นว่า <laughs> เมื่ออะไรพี่น้องเลย น้องยามมันก็สิว่าไทยเพราะว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยหลายปี บอกว่าเฮ้ยเจ้าเจ้าติหูดเอาเพลงอันนี้นะเจ้าติหูดเอา
ฮะ บ่เลย
ก็เล่าว่าจะบอกว่าดี ก็ได้จะหูดเอาให้การกักษาอยู่หยอกลูก โอ้ย อะไรพี่น้องเอ้ยพอนี่ก็ส้มมาพักควรอะไรแหละแม่น้องเลือดก็สิเมื่อสอมพักต้มเนาะ ไฟแกงมาแรงบ่กันถ้าต้มบ่จืดมันก็สิขม ไปที่ค่ะมาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้
สบายดีป่าลุงแล้วลูก สบายดีพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งกันหลายๆเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเดือนหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
อ สบายดี โดยโปรดขาขนมให้ลูกพี่น้อง
แม่นช่วงนี้วิวตกแห้งๆพี่น้องเอ้ยจะชั่วอะไรแหละ
<laughs> น้องด้าบ๊ายบายดูลูกลาป่าลุงดูลูก
บ๊ายบาย
ให้พอเออพอจิ้มแขวบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ่บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปชวนหน่อย
โอ้ยบ่สนเลยไม่รู้เรื่องเพิ่นว่า